สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบอสครับและรายการกล้าดีวาไรตี้รายการที่สนับสนุนให้คนทำดี และเชิดชูคนมีศีลธรรมครับผมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของตอนพิเศษนะครับ ที่มีชื่อตอนว่า สร้างยังไงละครฟื้นฟู ถ้าอยากรู้ต้องตามไปดูกับพี่บอสครับผม แล้ววันนี้ครับพี่บอสก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็น้องๆเด็กดีวีสตาร์ทุกๆท่านนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่องของงาน production การผลิตละครการทำรายการทีวีนะครับ วันนี้เรียกได้ว่า จัดไปจัดให้ไปเรียนรู้เรื่องราวนี้เนี่ยแบบถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวนะครับ เอาชนิดที่ว่าสามารถแบกกล้องนะครับสะพายเป้แบกกล้องนะครับ ออกไปแล้วก็ไปถ่ายละครเองได้เลยดีไหมอันนั้นก็จะเกินไปนะครับ พี่บอสก็จะพูดเวอร์เกินไป แต่เอาเป็นว่าจัดข้อมูลแน่น ๆ กันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยพี่บอสจะพาทุกๆคนนะครับ ไปรู้จักกับคำที่เขาเรียกว่า 3P งงงไหมครับ ถ้าอยากรู้ว่า 3P คืออะไรเป็นยังไงและสำคัญขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้กันเลยดีกว่า
เอ 3P คืออะไร ทำไมต้อง 3P จะเป็น 3A 3B 3C ไม่ได้หรอ วันนี้รายการกล้าดีเรตี้จะพาน้องๆเด็กดีวีสตาร์ทั้งหลาย ไปรู้จักกับ 3P กัน เห็นชื่อเสียงเรียงนามสั้นๆ แบบนี้ขอบอกว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าไม่มีเจ้า 3P เนี่ย การผลิตรายการเอ่ย ละครเอ่ย โฆษณาเอ่ย หรือแม้แต่ภาพยนตร์ก็จะยุ่งยากวุ่นวาย เผลอๆ อาจจะล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรู้จักกับเจ้า 3P กันเลยดีกว่า
ให้มันจบที่ห้องประชุม
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันที่ production เนี่ยจึงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ท้าทายมาก มันมีปัญหาทุกอนุวินาที
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับบอสก็นั่งอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลของเรานะครับ เกี่ยวกับ 3P ที่บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วครับผมสวัสดีครับ อาจารย์แก่นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คงไม่ต้องแนะนำอะไรกันมาก เพราะว่า <laughs> เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ มาออกรายการเราก็บ่อยด้วยใช่ไหมครับ
มาเมื่อหาใครไม่ได้ไง
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่ พูดเล่น
มันไม่ใช่อย่างนั้นเมื่อกี้บอกน้องๆครับว่าสำหรับคนที่สนใจงาน
พูดเล่น
production นะครับ
อืม
พูดถึงขั้นตอนมันจะมีที่เขาเรียกว่า 3P 3P นี่คืออะไรอะครับอาจารย์แก่น
อืม อ๋อถ้าเป็น 3P เกี่ยวกับการผลิตงานเกี่ยวกับงานสื่อเนาะเรียกว่างานสื่อและการงานสื่อโทรทัศน์หรืองานสื่อภาพยนตร์ก็จะมี
ใช่ใช่ครับ
P แรกก็คือPre-production ก็คือก่อนการไปผลิตก่อนการไปถ่ายทำ
อืม ครับ
แล้วก็ P ที่2ก็คือ production ก็คือขั้นตอนของการผลิตนั่นเอง
ครับ
แล้วก็ P ที่3ก็คือ post production ก็คือหลังจากที่เราไปถ่ายทำมาแล้วพูดง่ายๆเลยหลังจากที่เราไปถ่ายทำมาแล้ว
อือฮึอือฮึ
ขั้นตอนหลังจากการถ่ายทำคือ post production เนี่ยทำอะไรได้ทำอะไรอีกบ้าง
อ๋อ
มากมายก็คือ 3ระยะ3ขั้นตอน
ครับแล้วถ้าอย่างนี้ในช่วงระยะ แต่ละ P แต่ละ P คือมันมีกระบวนการในการทำงานยังไงครับ
อย่าง P แรกก็คือ
P แรก
pre production ก็คือก่อนการไปถ่ายทำก่อนที่จะไปผลิตให้เป็น
ครับ
รายการใช่ไหมครับเราก็จะ
อืม
<coughs> วางแผนก่อนไอ้ pre production เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การ คิดพล็อตเรื่องการ เขียนบท การเตรียมการถ่ายทำ
ครับ
การหา location การหานักแสดงการหาเสื้อผ้าการประชุม การหางบประมาณ
อืม
ทุกอย่างก่อนที่จะเริ่มวัน5 4 3 2 action
อ๋อก็คือรวมทุกอย่างไว้เลยอันนี้เขาเรียกว่า Pre Production
นี่คือเรียก ใช่นี่คือ pre-production ใช่ก็คือก่อนจะ
แล้ว P ที่สอง
ก็คือ production production ก็คือวันที่เราไปถ่ายทำหรือวันที่เราเริ่มยกกล้องไป ยกทีมงานทั้งหมด
ครับ
ยกไฟ ยกกล้อง ยกนักแสดง ยกทีมเสื้อผ้าหน้าผมอาหารสวัสดิการเนี่ยไปที่กองถ่าย
ครับ
ไปณสถานที่ที่เราจะถ่ายทำซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายรวมถึงแค่การถ่ายทำละครยังหมายถึง ทุกๆรายการในรายการโทรทัศน์บ้านเราหรือทั่วโลกเลยก็จะเป็นขั้นตอน
อืม
production นี่ก็คือเมื่อเราเริ่มมีการแบกกล้องยกกล้องไป เริ่มถ่ายทำเริ่ม
ครับ
record เริ่ม นับคิวเลย 5 4 3 2 action นี่คือ
อ่า
production แล้ว
อ่าฮะ
ก็จะเป็นทีมงานใหญ่โตหรือจะเล็กๆ หรือจะแค่กล้องตัวเดียว ถ่ายเองเป็นพิธีกรเองหรือทำทุกอย่างก็แล้วแต่ก็เรียกว่า production
ก็แล้วแต่ก็คือจะอยู่ในช่วง P ที่สองนี้
ใช่ใช่
และในช่วง P ที่สามล่ะครับอาจารย์
post production เนี่ยก็จะมีรายละเอียดมากมาย แต่ว่าหลักๆเลยง่ายๆก็คือการตัดต่อนั่นเอง การนำเนื้องานที่เราถ่ายทำทั้งหมดเข้าสู่ห้องตัดต่อ
ครับ
ทีนี้ห้องตัดต่อเนี่ยมันที่บอกว่ามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือ มันมีเรื่องของการตัดต่อภาพและเสียง
อือฮึ
ทีนี้ภาพจะยังไงเสียงจะมาแบบไหน เราจะต้องจ้างใครทำเสียงหรือ sound หรือดนตรีประกอบไหม
ครับ
แม้กระทั่ง sound ก็ยังแบ่งออกเป็นหมวดหมู่พวก sound effect หรือว่าจะเป็น sound score sound ดนตรีสร้างอารมณ์
อือฮึ
ในเนื้องาน หรือจะเป็นเพลงร้อง
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ต่อไป
แหมเจอกันอีกแล้วนะคะอาจารย์แก่น รู้สึกว่าเกินครึ่งของซีซั่นนี้ อาจารย์ให้เกียรติมาเป็นผู้สอน และให้ความรู้ในเรื่องการผลิตรายการ หรือละครโทรทัศน์มากมายเลยทีเดียว ขออนุโมทนาบุญกับอาจารย์แก่นด้วยนะคะ อย่างที่อาจารย์แก่นได้บอกไปค่ะ 3P ก็คือหัวใจดวงใหญ่ในการผลิตงานโทรทัศน์ เปรียบเสมือนบันได 3 ขั้นตอนที่ให้ทีมงานทุกคนก้าวผ่านไปจนเสร็จสิ้นผลงาน1ชิ้นค่ะ
อาจารย์แก่นครับแล้วอย่างนี้มันจำเป็นไหมว่าในการผลิตสื่อเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ 3P นี้จริงๆนะฮะ
จำเป็นมากเพราะว่า P แรกคือ ก่อนที่จะไปถ่ายทำหรือก่อนจะทำงานทุกอย่างเราต้องวางแผนก่อนเราต้องวางแผนเราต้องเริ่มต้นมันต้องมีจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันควรจะเกิดจาก
อืม
การคิดหรือสังเคราะห์ออกมาให้ดีให้ยอดเยี่ยมก่อน
ครับ
อย่างเช่นเราจะก่อนที่จะเราไปจะไปถ่ายทำหรือจะไปเริ่มผลิตเราก็ต้องมาเขียนบทหรือว่าเราจะต้องมา หาเขาเรียกอะไร หา concept หรือหาวัตถุประสงค์ของงานให้เจอแล้วเราก็มาเขียนบทก่อนคิดกันให้ดีหรือว่าแล้วก็ทะเลาะกันวางแผนกันเอาทุกอย่าง
อืม
ให้มันจบที่ห้องประชุม
ครับ
จะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันที่ production
อือฮึ
ขั้นตอน P เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก Pre production เนี่ย P แรกเนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศเป็นเหมือน
ครับ
เป็นเสาหลักเป็นแก่นสำคัญที่ก่อนที่เราจะไป ล้มลุกคลุกคลานกันในวันทำงานจริงๆเนี่ย
อือฮึ
เอาทุกอย่างในวันนี้ให้จบให้เบ็ดเสร็จ ให้ดีเยี่ยมบท จะแก้ไขจะปรับปรุงจะเปลี่ยนแปลงหรือจะยังไงก็เอาให้ดีเลยให้ยอดเยี่ยมจะได้ไม่ต้องไปแก้หน้างานที่มันเสียเวลา
อืมอืม
เหมือนกันอย่างเช่นบทละครบางทีเรื่องมันยาวจะยาวจะสั้นหรือจะมีเหตุผลยังไงก็ตามแต่ก็เอาให้มันจบ
ครับ
ในห้องประชุมเลยเขียนบทให้เสร็จให้เรียบร้อยไม่ใช่
อืม
ไปหน้างานเฮ้ยตัดอันไหนจะแก้ไหมเอาอันนี้ไหมอันนี้ออกไหมหรือเอานี้เข้ามาเนี่ยมันก็จะเสียเวลา
ครับ
Pre Production เนี่ยยังรวมไปถึงการวางแผนการถ่ายทำซึ่งการวางแผนการถ่ายทำเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับการประสานงานนักแสดงพิธีกรหรือรวมไปถึง
อืมอืม
ฉากสถานที่เราจะไปถ่ายเป็นยังไงแล้ว
ครับ
ไอสถานที่ก็ไม่ใช่ดูแค่ว่าจะนั่งถ่ายหรือจะอยู่ใต้ต้นไม้จบไม่ใช่ต
อื้ม
องดูไปถึงว่า มีห้องพักไหมมีห้องน้ำไหมที่จอดรถจอดได้กี่คัน
อืมสำหรับนักแสดงหรือว่าไงฮะ
ใช่รวมหมดเลย
สำหรับอ๋อทั้ง production เลย
ใช่ที่ไปทั้งหมดไฟกล้องจะพักตรงไหนมีร่มไหมหรือว่ามีอาคารสำรองไหมห้องน้ำจะแยกไหมชายหญิงหรือจะห้องน้ำแยกดาราห้องน้ำทีมงานอีกห้องหนึ่งที่ประกอบอาหารมีไหมถ้ามันต้องทำอาหารเลี้ยงทีมงานไปด้วย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็ยังต้องคิดคำนึงไปอีกว่าอ้าว สมมติว่าเช้ามันเป็นอย่างนี้บ่ายแสงมันมาอย่างนี้เย็นมันมายังไงมันจะสวยไหมจะได้ภาพไหมก็ต้องคิดบทอันนี้คือเรื่องของ
อืม
pre-production เกี่ยวกับด้านฉากเลย
อืม
ก็ต้องไปดีไซน์ทุกอย่างไปคิดให้หมดเลยเนี่ย
ครับ
pre-production จึงเป็นเหมือนเข็มทิศเป็นเสาหลักที่จะทำให้วัน production เราเนี่ยสบาย pre-production เนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศเป็นเสาหลักเป็นแก่นสำคัญให้ดีเยี่ยม
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราเคยทำข้อมูลเกี่ยวกับอันเนี้ยคือเรามีเทปหนึ่งที่คุยกับอาจารย์แก่น
อืมใช่ครับ
ที่บอกพูดถึงเกี่ยวกับการวางแผนก่อนที่จะไปถ่ายทำจริงๆซึ่งมันก็จะอยู่ในช่วงพีแรกนี้ถูกไหม
อืม ใช่นั่นก็คือ P แรกนั่นเองก็คือ pre-production นั่นเองที่บอกว่า
อืม
pre-production เนี่ยเป็นหนึ่งในวิชาเรียนที่เรียนกันเป็นปีเลยนะเป็นเทอมเลย
โอ้โห
คือเพราะว่ารายละเอียดของการ วางแผนก่อนที่จะไปถ่ายทำเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
จะมาวางแผนว่าด้วยอะไรเป็นหลักๆจะว่าด้วยฉากไหมสถานที่หรือวางแผนว่าด้วยนักแสดงเป็นหลักหรือวางแผนว่าด้วยเรื่องงบประมาณเป็นหลัก
อือฮึ ครับ อือฮึ
ทุกอย่างมันจึงเป็นการเรียน ที่มีรายละเอียดเยอะในกระบวนการ
อื ม
pre-production
ครับ
อืม
ทีนี้แล้วแต่ละขั้นตอนแต่ละพีเนี่ยมันก็จะมีช่วงแบบ มันก็จะมีเกิดปัญหาแต่ละช่วงแต่ละขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับให้อาจารย์แก่นเล่าให้น้องๆฟังหน่อยดีกว่าว่าปัญหาที่มักจะเกิดน่ะในแต่ละช่วงพีเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม ใช่ใช่ อย่าง pre-production เนี่ย มา P แรกก่อนเนาะ pre-production ปัญหาก็คือการเริ่มต้นที่จะคิดแล้วก็จะสร้างให้เป็นงานเนี่ยมันเป็นปัญหาแล้วจะเอาอะไรดีจะทำยังไงจะไปหาฉากจะเริ่มจากที่ไหนดีคือมันเริ่มต้นอ่ะมัน
ครับครับ อืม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  อืมครับ ครับมันก็ยังเหมือนกับยังมองอะไรไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างมากใช่ไหม
ใช่มันจะมองอะไรไม่ออกเลยอ่ะเขาอยากได้ทะเลทะเลแบบไหนวะทะเลเออแบบปาจีนหรือเออแบบ
ใช่ไหม
กบินอะไรเงี้ยหรือบางแสนหรือพัทยาหรือบามันก็เยอะของมันทะเล
อ่ามัน ครับ ครับ
มันก็คือพีเนี่ยมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นปัญหาของมันคือเริ่มต้นที่จะคิดอะมันยากมาก
อืม
ที่จะเริ่มต้นที่จะให้มันเป็นงานอะมันเป็นสิ่งที่ยากไง
ครับ
แล้ว พีเนี่ยจึงเป็นขั้นตอนที่มีการเรียกอะไร ทะเลาะกันเยอะมาก
อืม
คือครูเนี่ยเน้นที่จะให้เรียกว่า เอากันให้สุดๆก่อนที่จะไปหน้างาน
คุยกันให้เคลียร์ๆคุยให้มันจบกันในช่วงนี้
ใช่ บทก็อ่านไปเลยหลายๆรอบ
ครับ
แก้ไปเลยอย่าไปแก้หน้างาน
ครับ อืม
เสื้อผ้า costume มาเอามานั่งดูเลยพระเอกใส่ชุดอะไรนางเอกใส่ชุดอะไร
ครับ
คนนี้จะใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย มันคือเป็นการเริ่มต้นไงมันจึงแบบค่อนข้างปัญหาเยอะกว่าจะเชื่อมโยงไปสู่ทางออกแต่ละช่องทางว่า
อืม ครับ
เฮ้ยเราได้หมวด ทะเลแล้วนะเราโฟกัสมาที่ทะเลอันนี้ไหมทรายจะสวยหน่อยสงบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มค่อยๆไปของมัน
ครับ
P แรกนั่นคือ Pre-Production คือขั้นตอนการเตรียมงาน เรามาสรุปเรื่องราวของเจ้า P แรกกันเลยดีกว่า ว่าองค์ประกอบสำคัญของ P แรกมีอะไรบ้าง 1. การวางแผนกำหนดเรื่องราว เนื้อหาที่จะต้องการผลิต 2. หาข้อมูล เตรียมเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นเอกสารสำคัญ สถานที่ถ่ายทำแล้วนำมารวบรวมสังเคราะห์ จัดทำและเรียบเรียงเนื้อหาให้เป็นโครงสร้าง 3. จัดทำสคริปต์หรือบท 4. ประสานงานกับส่วนงานต่างๆ ทั้งภายใน คือทีมงานในส่วนต่างๆ และภายนอก คือสถานที่หรือผู้แสดงนั่นเอง
อาจารย์แก่นครับในขั้นตอนเนี้ยในขั้นตอนการ pre-production เงี้ย
อืม
ก่อนวันที่เราจะไปถ่ายทำจริงๆมันต้องมีการเตรียมตัวกันระยะเวลานานไหมฮะ
ต้องบอกว่าอย่างละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเราเนี่ยกว่าที่จะไปถึงวันถ่ายเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณเดือนหรือ2 เดือนนะถ้าไม่นับรวมการเขียนบท
อืม อืม
บางบทบางเรื่องเนี่ยอาจจะใช้เวลายาวนานถึง8 เดือนหรือเป็นปีก็ได้ อันนี้ก็คือหนึ่งใน pre-production ใช่ซึ่งเป็นส่วนบทซึ่งบทต้องให้เวลาเขา
อืมอันนั้นในส่วนของบท ครับ
มากที่สุดพอบทออกมาปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วแต่ก็อย่างน้อยก็น่าจะประมาณเดือนหรือ2
อืม
เดือน ขั้นตอนที่จะใช้เวลามากที่สุดก็คือการประสานงานและหานักแสดง
อืม
ซึ่งมันต้องมันไม่เกี่ยวเนื่องคือบางทีมันไม่เกี่ยวกับความต้อง ความพอดีของเราคือสมมติว่าเราอาจจะอยากถ่ายพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่นักแสดงเขาไม่ว่าง
ครับ แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราฝ่ายเดียวนะ
ใช่ใช่มันก็เลยต้องเอาตัวแปรตัวอื่นๆมาเยอะมากเช่น คิวนักแสดงได้แต่ตากล้องไม่ได้เพราะรับงานวันจันทร์ไว้แล้วแต่นักแสดงได้วันจันทร์มันก็ต้องดูจันทร์ไหนที่มันมาตรงกันอย่างเงี้ย
ครับ โอ้โห
เออมันก็ต้องมาจูนกันหน่อยอ้าวจันทร์ได้แล้วกล้องนักแสดงได้แล้วแต่เสื้อผ้าที่เราเคยทำงานด้วยไม่ได้ก็ต้องไปหาเจ้าใหม่
ครับ ครับ
ที่ว่างวันจันทร์อย่างเงี้ยเอออันนี้ก็คือ
อืมอืมอืม
ขั้นตอนของพีเนี่ยมันเรียกว่า
ปัญหามันก็จะเกิดตรงเนี้ยใช่ไหมครับ
ปัญหา ใช่มันจะอย่างนี้แหละทีนี้พอวางแผนดีแล้วทุกอย่างดีแล้วปัญหาของ production
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหามันมีหลายด้านนะ production เนี่ยมันเหมือน ของจริงและ
อ่ะ
ไม่ใช่จินตนาการและไม่ใช่กระดาษที่วางแผนไม่ใช่บทละครที่เขียนเป็นกระดาษทุกอย่างจะเป็นของจริงหมดเลย
ครับ ครับ
นักแสดงมาจริงเล่นจริงเห็นอารมณ์จริงๆเสื้อผ้าที่คิดกันวาดกันออกมาจะเห็นทุกอย่างในวันนั้นและว่ามันสมบูรณ์สวยงามแล้วก็เป็นตามจินตนาการหรือเปล่าหรือไอ้ที่เรา ออกแบบการถ่ายทำมาเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
production เนี่ยจึงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ท้าทายมาก เพราะว่ามันมีปัญหาทุกอนุวินาที
อนุเลยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่วินาทีนะครับ
ของการทำงานคือเริ่มตั้งแต่นัดกัน6
อ่าฮะ
โมงเช้าอาจจะว่านัดกัน6 โมงเช้าที่บ้านหลังนี้
ครับ
มันจะเริ่มมีปัญหาละ เราก็เคลียร์หมดแล้วนะ
อืม
นักแสดงก็ ซอยไหนกันแน่เนี่ยอะไรอย่าง
อ๋อหลงหลง
เริ่มมาแล้วหลงซอยปัญหามาแล้ว
<laughs> อ่า ครับ
บางทีตากล้องมาเร็วไฟมาเร็วแต่ข้าวยังไม่เสร็จ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีข้าวเสร็จทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ตากล้องยังไม่พร้อมเพราะว่าติดถ่ายงานยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนพอกว่าจะมาถึงกองเราเขาก็เพลียเขาของีบหน่อยอะไรเงี้ย
อืมครับ
มันก็เริ่มมีทุกอนุวินาทีของสตาร์ทงานอยู่แล้วไปจนถึงตอนเย็นจนถึงวินาทีสุดท้าย
อืมจนกว่าจะเลิกกองใช่ไหมครับ
ใช่เพราะปัญหาบางอย่างเราว่าเราอุดหมดแล้วล่ะในระหว่าง
ครับ
pre production ไงเราก็อุดเราเคยเจอแบบนี้เราต้องอุดอย่างนี้เราจะให้มันมีแบบนี้เพราะฉะนั้นแผนที่เอาให้ชัวร์นะอย่าให้ใครหลงนะ
ครับ อืม อืม ครับ
นัดคิวกล้องให้ดีนะนัดคิวนักแสดงให้ชัวร์เสื้อผ้าพร้อมนะอะไรเงี้ยมันก็ยังมีหลุดจนได้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็ไม่คาดคิดหรือบางแบบ เอ๊ะเราว่าเราก็วัด เราก็เช็คไซส์นักแสดงแล้วนะทำไมพอวันนี้พอใส่แบบเสื้อผ้าจริงๆ
อืม ครับ
ปรากฏว่าเสื้อมันเล็กกว่า
อ้าว
คือเขาอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขาผอมลง
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าเราถามไซส์เขาเมื่อเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแก้หน้างานละเอาไงดีจะเย็บจะสอยหรือจะไปซื้อเสื้อใหม่หรือจะรอหรือบางที
ครับ อืม อือฮึ
การไหว้วานหรือขอความร่วมมือจากนักแสดงให้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
ครับ
เพราะว่ามันจะได้สะดวกด้วยเพราะมันมาหลายมาหลายคนแล้วก็ บอสเอาเสื้อยืดมานะเสื้อเชิ้ตมานะอะไรเราก็พูดที่พอมานั่งรวมกัน มันดูประดักประเดิกอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เอายังไงดีวะ งั้น
ก็ต้องทำไงก็ต้องแก้ปัญหากันหน้างานตรงนั้นอีก
ก็ต้องอาจจะต้องไปซื้อเสื้อใหม่หรือจะต้องยังไงให้มันดูโทนเดียวกันหรืออยู่ในธีมเดียวกันเพราะว่า คำว่าศิลปะบางทีมันมองไม่เหมือนกันเช่นแบบเอาเสื้อยืดโทนสีน้ำตาลมานะแต่ของบอสอาจจะน้ำตาลโดดชาวบ้านไปซึ่งมันไม่อยู่ในโทนเดียวกันอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจนไปถึงปัญหาใหญ่ๆ
อืม
production เนี่ยจึงเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ท้าทายมากเพราะว่ามันมีปัญหาทุกอนุวินาที อยู่ฝนตก
อืม
หรือ เราจะถ่ายตรงนี้แต่เกิดปัญหาว่าคนข้างบ้านเขาจะเข้าบ้านแล้วฉันจะจอดรถฉันจะอย่ามายุ่งกับหน้าบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม อืมอืม
จะต้องมีมาแต่ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นใน pre-product ใน production เนี่ย
ใน production ครับ
มันถึงบอกว่าท้าทายสนุก แล้วเราก็จะมีด่านเยอะมากกว่าจะมาถึงเราผู้กำกับมันก็จะมีด่าน1ด่าน2ก่อน
ครับ
ด่านเกี่ยวกับหมวดหมู่คนก็จะเป็นอีกคนหนึ่งฝึกมาเพื่อที่จะดูแลเรื่องคนไม่ให้เกิดปัญหาหมวดหมู่สถานที่
อืม อืม ครับ
ก็จะมีหน้าที่ไปเคลียร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถึงบอกว่าทุกคน ทุกฟันเฟืองในวัน production เนี่ยมีความสำคัญหมดเลยแม้กระทั่ง
อืม
แม่บ้านหรือพี่ๆที่มาทำกับข้าวให้เรากินป้าๆที่ทำกับข้าวให้เรากินก็เป็นฟันเฟืองถามว่ามีปัญหาไหมก็มี
ครับ
บางทีเราก็ปรารถนาดีเนาะเราก็แบบข้าวขาหมูกินอร่อยอ่ะบอสไม่อยากกินขาหมูอะไรเงี้ย
อ๋อมันก็จะเป็นปัญหายุบยิบจุกจิกที่ปัญหาเล็กๆน้อยๆอ่า
หรือว่า วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่ะพี่ไม่กินเป็ดอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่เอาไม่กินแต่พี่ก็ไม่ซีเรียสไงพี่ก็ไม่กินคนก็นึกว่าพี่งอนละเฮ้ยไม่งอนแต่ไม่กินเป็ดแต่ไม่กินก็ได้เพราะก็ทำงานต่อคนก็เริ่มเอาละ
อ่า ครับ อืม อืม ก็แค่นั้นเองอ่ะ
ป้าเริ่มเครียดแล้วเฮ้ยตายแล้วอาจารย์แก่นไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จิตตกอีกก็เป็นอะไร
อย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเยอะหรือแบบอ่ะโอเคละรู้ละไอ้นี่ไม่กินหมูไอ้นี่ไม่กินเป็ดไอ้นี่ไม่กินไก่อ่ะทำอะไรบ้างมื้อนี้ก็ว่ากันไปหรือว่าถ้ามีแค่คนกลุ่มเล็กๆเขาไม่กินอะไรเราก็จะแยกเข้าไป
ครับ ครับ เออ ครับโอ้แต่บอลว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากใช่ไหมฮะ
ละเอียดอ่อนมากแล้วมันจะมีปัญหา ทันใดนั้นเองนักแสดงมาถึง มีอะไรกินบ้างเราก็เรียกหมดแล้วไม่มีเป็ดไม่มีหมูอ่ะมีนี่มีไข่
ครับ
วันนี้พี่กินมังสวิรัติอะไรเงี้ย
ป๊าบเขาให้
ก็ต้องไปหามังสวิรัติอะไรอย่างนี้มันก็เลยบอกว่าที่บอกว่า
<laughs> อ่า ครับ อืม
production เนี่ยมันสนุก
อืม
มันปัญหามันเยอะแต่ว่ามันสนุกเราก็เลยทุกวันนี้พี่บอกทีมงานทุกคนว่าอะไรที่เกิดขึ้นอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังจะแก้ไขให้มันดี
ครับ เป็นบทพิสูจน์เป็นสิ่งที่มาท้าทายเรา
ใช่มันก็สนุกเพราะว่าในแต่ละส่วนเขาจะเจอปัญหาของเขาแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมองว่านี่ปัญหานั้นก็ปัญหามันจะไม่ได้ทำงาน
ครับ มีไหมละครเรื่องไหนที่แบบหรือ production ไหนที่เวลาเราทำงานแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลย
โอ้พี่อยู่ทำงานพวกนี้มาเกือบ10 กว่าปีไม่มีหรอก
ไม่มีเนอะผมว่านะ
มี อ่ะ ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกที่จะไม่มีปัญหา <laughs> แต่จริงๆคือมันต้องมีปัญหาแหละเล็กๆน้อยๆอะไรก็ต้องมีอ่ะ
อ้าวบอสถ่ายละครมากี่ปีละ
ก็มันก็
กี่เรื่องอ่ะ
8 ปี10 ปีประมาณเนี้ยครับจะเป็นจะ 10 ปี
ประมาณเกือบ 100 เรื่องละ100 กว่าเรื่องละหรือ 100 กว่า
โอ้ยสาธุ
เป็นพระเอกมาประมาณ100 กว่าเรื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่
โอ้ย
มีไหมล่ะที่ไม่มีปัญหา
ไม่มี
มีหมดใช่ไหมหรือไม่ทั้งตัวเราอ่ะเอาว่าเราไม่มองคนอื่นตัวเรามีปัญหาไหม
ครับ ก็มีครับ
เช่น
อย่างที่บางทีเสื้อฟิตใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแล้วอะ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเราก็เอ๊ะฉันว่าฉันเอา XL มาแล้วนะปรากฏว่าวันนี้มันอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อย่างเงี้ยมันมีหมด
เออหืมอาจารย์
ไม่ใช่ ยกตัวอย่างอะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อยกตัวอย่างครับคือ
แล้วหรือบางทีมีแบบนี้นะแบบ ถ้าเป็นละครตอนที่เราดูในช่อง3579 ทั่วไปใช่ไหม
ฟรีทีวีทั่วไป
ฟรีทีวีทั่วไปเนี่ย
ครับ
บางทีถ้าไม่สังเกตคนดูจะไม่รู้แต่ว่าผู้กำกับหลายๆท่านจะละเอียดอ่อนมากเช่นพี่ถ่ายบอสไปแล้วเดือนหนึ่งแล้วก็พักกองเพราะว่าฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็มาถ่ายทีกันช่วงหน้าหนาว
อ่าครับ ครับ
แต่ว่ามันต่อเนื่องกันคือฉากต่อเนื่องกันแต่ปรากฏว่าผ่านไป3 เดือนบอสตัดผมมาแล้ว
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อยู่ในห้องนอนเมื่อ3 เดือนบอสจะต้องเปิดประตูออกมาเพื่อมาทะเลาะกับใครสักคน
เป็น
แต่อันนั้นถ่ายไปในห้องนอนนะถ่ายไปแล้วเมื่อ3 เดือนแต่ฉากมันจะต่อกันในเวลาพอเอาไปเรียงเป็นหนังมันคือต่อเนื่องกัน
ต่อกันใช่ครับ
ทีนี้เพิ่งผมยาวพอเปิดออกมาผมสั้น
ผมสั้นซะแล้วอ่ะ
เงี้ย ฉันจะทำยังไงอะนึกออกไหม
อืม <laughs>
ผู้กำกับจะทำยังไงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอยู่ๆมันก็มีปัญหา
ครับ อืม
แต่บอกว่า แค่มองไม่ให้เป็นปัญหาเราก็แค่จะหาวิธีแก้มันสนุกขึ้นอ่ะงั้นก็ต้องกลับไปถ่ายฉากนั้นใหม่หรือเปล่าหรือยังไงหรือมันต้องเริ่มถ่ายใหม่หมดมันก็ต้องแก้กันไป
อืมอืม ครับ
จะห้ามได้ยังไงล่ะฉันอยู่บ้านแต่เนี่ยมันอยู่ที่โรงเรียน
มาถึงในส่วนของ production หรือการถ่ายทำกันบ้าง ที่อาจารย์แก่นบอกว่า ยุ่ง วุ่นวาย มีปัญหาให้แก้วินาทีต่อวินาที เรามาดูกันสิคะว่า องค์ประกอบใน production มีอะไรบ้าง เตรียมและตรวจเช็คอุปกรณ์ จัดเตรียมฉากและพื้นที่ที่จะใช้ จัดเตรียมแสงและเสียง จัดวางตำแหน่งกล้อง ซักซ้อมทีมงานทุกฝ่าย ซ้อมการแสดง ถ่ายทำจริง ตามที่ได้ทำการซักซ้อมกับนักแสดงไว้แล้วเยอะขนาดนี้อยู่กับคนมากมายขนาดนั้น ถึงว่าล่ะจึงมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเป็นธรรมดา แต่ถ้าเรามองว่าปัญหาคือเรื่องสนุก มีความสุขกับการก้าวข้ามอุปสรรค รับรองค่ะ เราจะทำงานอย่างมีความสุขแน่นอน
แล้วอย่างนี้อาจารย์แก่นมีหลักหรือว่ามีคติอะไรประจำใจในการที่แบบเราจะ เวลาเราเจอปัญหาเราจะผ่านมันไปได้ยังไงอาจารย์แก่นยึดอะไรครับ
เนี่ยดูเวอร์เนาะ เราจะยึดความดีและความตั้งใจดีที่เรามาทำงาน
อื
ชิ้นนี้
มอืม
แล้วเราก็องอาจกับงานว่า งานที่เราทำเนี่ยมันเป็นงานที่มีคุณประโยชน์
ครับ
มันเป็นงานเพื่อสร้างสรรค์สังคมเป็นงานหรือจะสูงขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นงานเพื่อพระพุทธศาสนานำธรรมะที่ดีๆให้กับคนดูได้ดู
ครับ
พอเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคเราจึงองอาจที่จะเดินเข้าไปแก้แล้วเราก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่ปัญหาแต่มันเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไปแก้ไขให้มันดีขึ้น
อืม
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ทุกข์กับสิ่งที่เจอในแต่ละวันที่ออกกองถ่าย
อืมหื
ประมาณนั้น
อเด็ดจริงๆพูดแล้วมันดูเวอร์จริงๆ
มันเวอร์ไงแต่
<laughs> ไม่แต่มันคือสิ่งคือเรื่องจริงที่อาจารย์แก่นยึดหลักนี้
ใช่ ใช่ เราก็องอาจกับการทำงานหรือบางทีแบบทุกคนโทรมาแบบเยอะมากเฮ้ยเนี่ยฝนตกฝนตกรอบไปหมดเลยเนี่ยกองถ่ายมึงเป็นยังไงหรือเพื่อนเพื่อนหวังดีไง
ครับ
ของกูไม่เห็นมีฝนเลยอะไรเงี้ย
เออเออ
คือทุกคนจะเครียดกับเราถ้าฝนตกอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยเจอปัญหาฝนตก
ครับ อืม
เราก็ไม่รู้ว่าด้วยอะไรแต่เราเชื่อมั่นว่านี่คือความดีที่เราอยากจะทำไง
คือเราทำดีอ่ะ
ใช่เราทำดีแล้วถ้าฝนมันจะต้องตก
เรา
แล้วเราจะต้องหลบหรือจะต้องเก็บเราก็มองให้มันเป็นด้านบวกว่าโอเคถ้าเราฝืนถ่ายไปมันอาจจะได้สิ่งที่ไม่ดีก็ได้เขาจึงให้เราหยุดก่อน
อืม ครับ
เช่นเมื่อทุกคนได้หลบเข้าร่มได้พักได้กินข้าวได้นั่งคุยกันได้ปรึกษากันมากขึ้น
อืม
พอฝนหยุดเราออกไปถ่ายมันก็อาจจะเร็วขึ้น
อืมก็เหมือนกับได้ตั้งสติได้ตั้งสติ
ทุกคนได้ตั้งสติหน่อยไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำงานทำงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
อ่า
เราก็เลยมองแบบนี้ไง
ครับ
มองแบบให้มันเป็นบวกมองให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญจัดสรร
อืม อืมอืม
เป็นธรรมะจัดสรรเป็นบุญจัดสรรว่าอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นหรืออย่างปัญหาที่พี่เคยเล่าเมื่อเทปก่อนนู้นที่ว่าฉากบ้านนี้ไม่ได้แต่ไปได้ฉากบ้านอื่นจากที่เราเตรียมวางแผนไว้แล้วเรา
อ่ะครับ ใช่ครับ
ก็บอกว่าพอไปเอาบ้านอื่นเนี่ยทุกอย่างสะดวกสบายขึ้น
อืม
ไม่มีปัญหาไม่มีใครมาพูดข้างหูว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ทำงานคล่องขึ้นแม้ว่ามันจะต้องเหนื่อยในช่วงพีเรียดที่เราจะต้องโทรหาหรือตะเวนหา
จะต้องหาว่าจะที่ไหนดีจะอะไรอย่างนี้
แต่พอเปลี่ยนที่ปรากฏว่าดีขึ้น
อืม
ง่ายขึ้นถ่ายเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าเนี่ยถ้าเรานึกว่าทุกอย่างมันเป็นบุญจัดสรรสิ่งที่มันเข้ามา
ให้เราไปเจอสิ่งที่ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
มันก็จะทำให้เราเป็นสิ่งที่ดีๆยิ่งขึ้นแล้ว ถ้าทุกคนมองว่ามันเป็นปัญหานะครับ
ครับ
จงคิดว่านั่นแหละมันกำลังเพิ่มศักยภาพสมองความคิดให้เราได้เก่งขึ้นได้วิเคราะห์อะไรได้แตกฉานขึ้นคือถ้าเราไม่เจออะไรเลยอ่ะมันสบายสบายพี่ว่าความสบายมันฆ่าคนไง
อืม อือฮึ อืม จริงจริง
แต่ถ้าเราเจออะไรที่มันลำบากบ้างเจอปัญหาบ้างเจออุปสรรคบ้างเราได้คิดแล้วปัญหาหรืออุปสรรคเมื่อเข้ามามันทำให้คนรักกันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เตรียมนะคะ เตรียมค่ะไป
นั่นแหละเนี่ยคือความจริงใจไม่ใช่เอี้ยวไปแค่นั้นอ้าวเริ่มใหม่ไปอีนกแล้วก็โชว์เล่นให้มันอย่ารวมกันเป็นหน้ากระดานนะแต่หอดเกาะอยู่ตรงนู้นไม่ต้อง ขาลอยขาที่ขาที่
เวลาหมดซะแล้ว ข้อคิดดีๆจากอาจารย์แก่นกำลังสร้างกำลังใจมากมายให้กับคุณผู้ชม น้องๆนักศึกษา หนูๆเด็กดีวีสตาร์อยู่เลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งหน้า เรื่องราวของหัวใจหลักดวงโตในการผลิตงานโทรทัศน์ 3P ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ในตอนนี้เราเพิ่งคุยกันไปแค่ 2P เท่านั้น ยังเหลืออีก 1P รับรองสนุกสนาน แอบแฝงไปด้วยความรู้มากมายรออยู่ อย่าลืมและอย่าท้อกับปัญหา ความยุ่งยากวุ่นวายในการผลิตงานโทรทัศน์ไปกันซะก่อนนะคะ เพราะโลกใบนี้กำลังรอน้องๆ มาช่วยกันสร้างสรรค์สื่อดีๆ สื่อสีขาว ที่จะลงโลกสังคม ให้ผู้เสพสื่อได้เลือกติดตามอยู่อย่างใจจดใจจ่อทางรายการหวังว่าจะมีน้องๆที่ดูรายการ มาร่วมช่วย ร่วมสื่อสารเจตนาที่ดีกันต่อไปค่ะ และพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คนดูล้านคนก็จะมีความคิดล้านแบบ เราในฐานะคนทำสื่อต้องใจกว้าง ใจกว้างที่จะเปิดรับฟังหรือถ้าเราไม่อยากจะฟังถ้ามันจะต้องมีอะไรเข้ามา ก็ขอให้เสียงเหล่านั้นเป็นเสียงที่มีความสุข เพื่อที่เราจะ ถ้าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ดีหรือไม่ดี ก็ให้มันเป็นแรงขับเคลื่อนสร้างงานต่อไป